โอเคโอเค สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Night Game ในเกม Minecraft วันนี้เราก็จะมาสอนสร้าง ประตูกับดักนะคะ มีอุปกรณ์นะคะก็มี เดี๋ยวนะ ก็มี เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อุปกรณ์ก็มีนี่นะคะสี่อย่างนี้เลย นี้ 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 นี้นะคะ เลือกอันไหนมาสักอย่างก็ได้แต่ขอเลือกสีขาวแล้วกันนะคะ มันจะเข้าคู่กับประตูนะ โอเค เอาเหล็กมาด้วยนะคะ ถ้าเอาสีไหนเราก็ต้องเอาสีนั้น มันดูจะได้ดูเหมือนจริงนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ ประตูสีขาวนะคะ ประตูสีขาวก็ บล็อกอะไรได้บนหัวนะคะ แล้วก็ขอบล็อกสีขาวแล้วกันเราขี้เกียจหยิบอะไรแล้วนะตอนนี้ โอเค เรากดออกแบบ หลายก็ไม่จังเลย เอาเดี๋ยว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  โอเคแล้วเราจะสร้างตรงนี้กันนะคะ เรา หน่อยนะมันเกิดจากอาการแหลกนะคะ เอาเดี๋ยววะ โอเค อย่างแรกก็ เลยนะคะ ของกันนี่ เอา ให้มันสีดำอ่ะเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่จุดสีดำเนี่ยให้เข้ามานะคะ ถ้าจุดสีดำจุด จุดสีดำไม่เข้าแล้วก็เปลี่ยนมุมนะ เปลี่ยนมุมในการยืนนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมในการยืนนะคะ แล้วก็วาง ใช่ปะ อะไรวะ โอเค ตอนนี้มีเพื่อนจะชวน ไอ้นั่นแล้วนะ โอเค นี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เอาก่อนนะคะ พร้อมกับต่อบล็อกนะ สีขาว บล็อกสีอะไรก็ได้ที่เราบอกเลย นี่ไว้อย่างนี้นะ พร้อมกับทุบอันด้านล่างไว้ แล้วก็ติดนี้ แล้วตอนนี้เราเดินเข้าไปนะคะปุ๊บ นี่ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ก็คือมันเป็นเหล็กไง เราไม่สามารถออกไปได้แล้ว โอเค นะตามนั้นเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอไปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันละกันนะจ๊ะ โอเค เราจะเอาอะไรเข้าไปดีนะ เอา เอ็น พี ซี ดีกว่าค่ะ โอเค ลงไปปุ๊บ อาจจะ เดี๋ยวทำไมเธอลอย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็พี่ดิ เออ นี่ เห็นไหมมันถูกขังแล้ว มันไม่สามารถออกมาได้นะคะ นี่เป็นไง เดี๋ยวเงาะ ให้เพื่อน ให้ให้ลูก ให้ ให้พ่อแม่ลูกมาช่วยกันนะ โอ้โห ช่วยมาก วิ่งแตกต่างตื่นไปหมดเลย โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอไปบายด้วยนะคะ อย่าลืม ไม่ชอบก็กดไลค์ เดี๋ยว <laughs> ชอบก็กดไลค์ ไม่ เอ้ย เดี๋ยว ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดติดตามนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็ขอ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บ